ผมชื่อสปีดนะ เดี๋ยวคุณจะได้อ้าปากค้าง
เอาละการแข่งขันนี้จะยาวห้าสิบเมตรและถ้าหากสปีดชนะเขาก็จะเป็นมนุษย์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกทั้งสองพร้อมไหมครับ
เริ่มเลย
เอาอย่างนี้ เริ่มแข่งกันเลยดีกว่า
ประจำที่ เตรียมตัว
โอ้พุ่งไปแล้วโอ้สปีดนำครับสปีดนำอยู่จริงๆ
โอ้โห
ไม่ธรรมดาเลยสปีดจะชนะเขา
คุณพระช่วยสปีด
เชื่อเฉือนกันหน้าดู
โอ้คุณพระช่วยเชือดเฉือนมากครับเมื่อกี้เสมอ
มาดูคลิปตัดสินดูคลิปตัดสิน
เมื่อกี้เสมอ เมื่อกี้เสมอ
ฉันจะเอาเงินรางวัลแล้วนะ
ที่จะให้ดูคือเอ่อกล้อง slow motion แบบพิเศษพวกคุณอยากจะเห็นไหม
ผมไม่อยากเห็นหรอก โอ้ยมันเสมอชัดๆเพราะคุณตัวเหนียวไงเหงื่อออก
แต่เส้นชัยอยู่บนตัวฉันนะ นายเหงื่อออกด้วย
ครั้งนี้คุณอยากให้ผมบริจาคหนึ่งแสนให้องค์กรไหนอะ
ผมอยากให้สปีดได้อยู่นะ แต่เด็กๆที่ผมดูแลอยู่ต้องการมากกว่า
ให้ตายเถอะแต่ก่อนที่เราจะไปพบกับบุคคลที่สปีดชื่นชอบที่สุดในการปะทะแบบตัวต่อตัวผมอยากจะบอกว่าวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้เราจะเปิดตัวซีรีส์เรียลิตี้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เคยทำมาประกอบไปด้วย สิบ ตอนที่น่าตื่นตาตื่นใจใน Prime Video รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาที่อึ้งทึ่งเสียวเท่าที่เคยมีการทำมาแต่ผมจะเล่าให้คุณฟังหลังจากนี้เพราะตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะได้พบกับแขกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ผมเคยเชิญมาในช่องนี้ครับเพื่อเงินหนึ่งล้านดอลลาร์คาลิสจะต้องแข่งตัวต่อตัวกับยอดนักฟุตบอลที่เป็นปรากฏการณ์คริสเตียโนโรนัลโด สิ่งเดียวที่ขวางระหว่างคุณกับเงินล้านในบัญชีเอาไว้ก็คือโรนัลโด
ผมใส่เสื้อนำโชคมารายการมิสเตอร์บีส
โอ้โห
เขาเป็นแฟนเบอร์หนึ่งของผม
เขาเป็นแฟนเบอร์หนึ่งของคุณ
ผมเป็นแฟนเบอร์หนึ่งของเขา
คุณลิ้นพันกันนะเนี่ยฮะคุณตื่นเต้นใหญ่แล้วตั้งสติเงินก้อนใหญ่มากนะกฎการแข่งขันครั้งนี้ก็ง่ายมากครับทั้งสองคนจะต้องเตะใส่เป้าหมายที่อยู่บนคานประตู ใครโดนสามครั้งก่อนชนะ และถ้าคาลิสชนะโรนัลโดได้เขาจะได้รางวัลหนึ่งล้านดอลลาร์
ผมเอาไปเลยได้ไหม
ไม่คุณต้องชนะเขาก่อนคุณคิดว่าจะมีโอกาสชนะโรนัลโดแค่ไหน
พูดตามตรงผมคิดว่าห้าสิบห้าสิบ
คุณเห็นด้วยไหมครับ
ผมชอบที่เขามั่นใจครับ
โอเคใช่ถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่ก็เริ่มได้เลยครับมีคนดูอยู่หนึ่งร้อยล้านคน โอ้โอ้ เอาละยังไม่ได้แต้มโรนัลโดตาคุณแล้ว
โอเคเริ่มเลย
โอ้พลาดทั้งคู่พลาดทั้งคู่ผมว่านี่จะเป็นความฟลุกครั้งเดียวที่คุณจะได้ในคลิปวันนี้นะนี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายที่คุณจะได้ขึ้นนำ
เย้
<laughs> ได้ไปแล้วขอโทษที ขอโทษทีโรนัลโดตอนนี้คุณกำลังขึ้นนำโรนัลโดได้
ว้าว
คุณต้องยิงอีกสอง
ให้ตายสิ
เยอะเหมือนกันนะ
ไม่เยอะหรอกครับคุณต้องรอดู
ว้าว
เอาละมาดูกันว่าทำไมคุณถึงยอดเยี่ยม
อ้า
คาลิสคุณอาจจะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านอีกสองเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ
โอ้ย้
เกือบแล้วเอาล่ะทีนี้โรนัลโดได้โอกาสที่จะตีเสมอมาดูกันว่าโดนไหม
โอ้คาลิสคุณแค่ยิงให้ได้อีกลูก
คาลิสบอลลูกนี้คุณจะ
ผมจะโดนเหรอ
ใช่
คุณเพิ่งอวยพรให้ลูกนี้
ผมเชื่อในตัวคุณ
ผมว่าโรนัลโดอยากให้ผมเสียเงินล้านนะครับ
<laughs>
โอเคมาดูการคาลิส
พระเจ้าช่วย
แม้ว่ามันจะเหลือเชื่อมากตอนนี้คาลิสได้สองเป้าแล้วนั่นแปลว่าทางเดียวที่โรนัลโดจะชนะได้นั่นคือจะต้องยิงสามเป้ารวดก่อนที่คาลิสจะได้อีกหนึ่งครับคุณคิดว่าจะทำได้สามครั้งรวดเลยหรือเปล่าครับ
ถามจริงไม่
จริงเหรอ อ๋อโอเค
<laughs> ผมไม่มั่นใจเลย
นี่อาจจะเป็นการกลับมาครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ โอ
โอ้ย้โอ้ย
โอเค
ให้ตายเหอะนี่อาจจะมันอาจจะสำเร็จจริงๆก็ได้
คาลิสนี่อาจจะเป็นโอกาสที่จะชนะเงินหนึ่งล้านดอลลาร์และเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล
คาลิสลุยเลยโชคดี
ขอบคุณ
ขอพื้นที่หน่อยสู้เขาคาลิส
นี่
ผมภูมิใจในตัวคุณมากเลยครับ
เฮ้ย นี่คือเงินหนึ่งล้านดอลลาร์เย้ เฮ้โรนัลโดฝากบอกพวกเขาให้ subscribe
ใช่ใช่ทุกคนที่เอ่อที่ติดตามคริสเตียโนช่วยติดตามมิสเตอร์บีสด้วยครับ
โอ้ ผมไม่ได้พูดแบบนั้นแต่เอาก็ได้จบแค่นี้ครับ